Perfect. Minus the stitching, a little rear of that. It might even be fine. I mean, the E off of that. I think this is the first car I've
สวัสดีจ้า FC สุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ยายรัตน์มาอ่อมหมูเนาะจ้ะเนาะนี่อ่อมหมูกิน สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าเด้อ วันนี้วันที่ 1 มกราเนาะปีใหม่ ปีใหม่ยายรัตน์จะกินอ่อมหมู มันจะได้หมูหมู
Take a tour underneath.
อ่อมหมูกินจ้ามื้อนี้
Jackson Innovations DOT 26th week of 2012.
อ่อมหมูแซ่บๆจนบ่ายโมงเลยยายรัตน์บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ตื่นขึ้นมายายรัตน์ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่หิวยายรัตน์ก็บ่เฮ็ดกินได้เดี๋ยวนี้นี่อ่อมหมูพริกอ่อนยาวๆหยวกๆใส่เข้าไปก็บ่กินดอกจ้าหักใส่ ใส่เข้าไปหลายๆก็บ่กินเด้ ใส่
I thought the aluminum section solar but it was corrosion. It's got plastic brake hose seals on it, and this side started getting all melted. Probably why they stopped using them. Catch on fire, you know.
หอมมันที่ยายรัตน์ปลูกไว้
No matter on fire.
ได้กินละอันใดก็ได้ปลูกอันใดไว้ก็ได้กินหมดแล้ว
Caliper, that's probably why. That one's sticking, not sticking anymore at all.
ยายรัตน์สิอ่อมใส่อันนี้แหละ เดี๋ยวสิไปเอาผักอีตู่มาใส่ก่อน
I was telling about the
ผักอีตู่ก็มีอยู่ต้นเดียวนั่นแหละ มาเด้อกินอ่อมหมูแซ่บๆกับยายรัตน์เนาะจ้ะเนาะ
Very
ใส่กระชายนำให้หอมจะได้บ่ต้องคาว
It blows air into the exhaust
ยายรัตน์บ่มักไข่ก็ย้อนว่ามันคาวนี่แหละ
This is an aftermarket, somebody welded in.
หอมห่วยๆเนาะจ้ะเนาะเด้อมาเด้อกินอ่อมหมูนำยายรัตน์ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินอันเดียวไปเลย กินหมูจะได้หมูหมูทำอะไรจะได้หมูหมูบ่ยากยายรัตน์ไปเอาผักอีตู่กันเด้อจ้ะเด้อ
One of those, because I'm sure after peeling off the tank, moisture over time, sediment stirred up, you drove it. Got a rust hole through the trunk floor. Yep. Yeah, I wonder how that happened. It's a carpet there though. A little bit of rust here on this seam. I know body guys. Heard I know
มาแล้วจ้า
chew this thing all apart. Yeah.
ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ
On that side. Surprising, really. But then again, you don't see too many of these on the road. It's probably because they rot all apart. So this seam
พุดปอกๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราไปซีมจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ
you could cut this and slap
หอมหอมตัวละซีมจักหน่อยก่อน
Thoughts on it. But I mean, look at that thing, guys. That is brand spanking new. Just an all-around survivor was well taken care of, and I feel like somebody shouldn't have happened. I had
อร่อยมาก เติมน้ำนิดนึง อ่อมยายรัตน์ได้ซดพร้อมเลย อ่อมยายรัตน์บ่คือไผเด้อ ได้ซดพร้อม แซ่บบ่
There you are. You ready for dinner?
This one in the garage.
Pretty nice, huh? Maybe keep this instead of Torino? The old those plush seats. Oh, how about you guys? You clean up? You want to do your shift instead? Get in there. Go get the money. Oh, oh, oh. This reminds me of my car back here. You remember that? It's like identical. Okay. New car. Yeah, I was thinking that. Doesn't it? Yeah.
อ้าว กาฟิล
I feel like it's
ฟดขึ้นมาบอกๆ แล้ว
I don't know.
ทันอกทันใจเนาะ มาจ้า เอฟซี มากินอ่อมหมูนะกับยายรัตน์นะจ้าเด้อ
I think you like it.
ยายรัตน์ใส่ต้นหอมก่อน
Party like a kitten.
หอมขนาดเลย
10 feet. Actually, yes.
ปิดฝาจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า อ่อมหมูจ้า อ่อมหมู อ่อมหมู อร่อยมาก แซ่บมากเลย แซ่บมากเลย อื้อหือ ทันอกทันใจเนาะจ้ะเนาะ อื้อหือ หอมขนาด หอมมากๆ เลย ปิดฝาอีก 1 นาทีก็ได้กินแล้วจ้า อย่าเพิ่งรำคาญยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ ยายรัตน์ก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยเปื่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามยายรัตน์นี่ นี่สุกแล้วจ้า พร้อมกินแล้วจ้า ยายรัตน์ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยแล้วจ้า พุ้นน่ะ โอ้โห อื้อหือ น่ากินมากๆ พริกอ่อน เสร็จแล้วจ้า มาจ้า มากินข้าวอ่อมหมูกับยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ยายรัตน์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรัตน์เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า เจอกันยายรัตน์คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย